ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาทดลองใช้ MedGemma กันดูเลยกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่คอนเซปต์ครับ เรามีตัวโมเดลใช่ไหมครับ แล้วเราก็ต้องการ Compute Power นะครับในการที่จะไปรันโมเดลนะครับ ตัวโมเดลเรานะครับเก็บอยู่ที่ในเว็บไซต์ที่เราเรียกว่า Hugging Face นะครับ ตามหน้าจอนะครับ ส่วนตัว Compute Power นะครับ เราก็จะใช้ผ่าน Google Colab นะครับ ซึ่งตัว Google Colab นะครับ ก็จะเป็น wrap ของ Google Cloud Platform อีกทีนะครับ ใน Google Colab นะครับ เราก็จะใส่บล็อกโค้ดนะครับ คือโค้ดเป็นบรรทัดบรรทัด แล้วเราก็รันทีละบรรทัด โดยแต่ละบรรทัดที่รันนะครับ ก็จะไปดึงนะครับตัวโมเดลนะครับ เข้ามาวางใน Google Cloud Platform นะครับ บน Virtual Machine ครับ มาเริ่มกันเลยครับ อันนี้เป็นหน้าจอ Hugging Face นะครับ ที่เป็นตัวที่ใช้ host model ของเรานะครับ ตัวหน้าจอนี้ก็จะระบุนะครับว่าเราจะใช้โมเดล MedGemma โฟร์ บี คือ โฟร์ billion นะครับ ไอ ที ก็ instruct ก็คือโมเดลได้รับการ fine tune มาแล้วให้สามารถโต้ตอบได้นะครับ ตัวโมเดลมีขนาดนะครับ สี่จุดเก้า พารามิเตอร์นะครับ ก็คือ โฟร์ billion นะครับ เป็น B float สิบหก นะครับ B float สิบหก ก็คือ สิบสองอ่า สิบหก บิต ก็คือ สอง ไบต์นะครับอ่าแปด ไบต์อ่าโทษครับ แปด บิต เป็น หนึ่ง ไบต์นะครับ เพราะฉะนั้นขนาดโมเดลเราก็จะเป็น สี่จุดเก้า คูณ สอง ก็ประมาณ สิบ จิกนะครับ เราลองมากดดูนะครับ สี่จุดเก้า คูณ สอง นะครับ โดยประมาณนะครับ ก็ประมาณ แปดสิบ จิกนะครับสำหรับในหน้าจอนี้ก็น่าจะเท่านี้เดี๋ยวผมขอกลับมาอีกครั้งหนึ่ง model card อีกทีนะครับ โอเคนะครับ เราสามารถจะมีวิธีรันโมเดลอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือเราใช้ตัว Featureless เอ ไอ นะครับ เป็น inference นะครับ provider คือแทนที่เราจะดาวน์โหลดโมเดลมาไว้ใน Google Colab นะครับ เราก็ใช้ เอ พี ไอ ต่อเลยนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ในการที่เราจะดาวน์โหลดโมเดลตัวนี้นะครับ มาไว้ใน Google Colab นะครับ เราต้องไปได้รับความยินยอมก่อนนะครับ อันนี้ผมได้รับความยินยอมแล้วนะครับสำหรับท่านไหนที่เข้ามาโค้ดโทษครับ เข้ามาเล่นครั้งแรกนะครับ เขาก็จะมีตัวลิงก์ให้กดนะครับ ว่ายินยอมไหม เราก็ไปกดยินยอมนะครับ เวลาที่ Google Colab นะครับจะเข้ามาใช้โมเดลตัวนี้นะครับ การที่ สอง ตัวนี้จะรู้จักกันได้นะครับ ก็ต้องมีการยินยอมผ่านที่เราเรียกว่าโทเค็นนะครับ เราสร้างโทเค็นได้นะครับ เราก็มากดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นคำว่า access token นะครับ เราก็จะมาหน้าจอนี้นะครับ เราก็มาคลิกนะครับ create new token แล้วเราก็มาเลือก read นะครับ แล้วเราก็ create token โอเคนะครับ ครับ อันนี้เป็นหน้าจอของ Google Colab นะครับ อย่างที่เมื่อกี้ผมได้เรียนนะครับ Google Colab นะครับ ก็เป็น wrap up ของ Google Cloud Platform นะครับ ก็เพื่อจะไปใช้ resource ของ Google Cloud Platform นะครับ ซึ่งใน tier ที่เราจะใช้เนี่ยไม่เสียตังค์นะครับ เราก็ Open Colab นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์นะครับ โดยตัวโค้ดที่เราจะใช้รันตัว MedGemma ในวันนี้นะครับ ผมเอามาจากของคุณแซมนะครับวิทวีนะครับ ก็มีเขาคุณแซมเนี่ยเขาทำ YouTube ช่องที่ชื่อว่าชื่อเขาอะนะครับ แต่ว่าเป็นตอนที่ชื่อว่า MedGemma นะครับ and Open Doctor Model นะครับ อันนี้ก็เป็นโน้ตตัวโน้ตบุ๊กของเขานะครับ ซึ่งผม Copy มาครับ ท่านไหนสนใจก็เข้าไปฟังนะครับ หรือว่าจะดาวน์โหลดโมเดลโดยตรงก็สามารถคลิกลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะเล่นโมเดล MedGemma นะครับ เราต้องใส่โทเค็นเข้าไปก่อนนะครับ ที่เราได้จากตัว Hugging Face เมื่อกี้นะครับ วิธีใส่นะครับ เราก็มากด Secret นะครับ แล้วเราก็ใส่นะครับ Hugging Hugging Face Token นะครับ แล้วเราก็ใส่ครับ อย่าลืมกด Enable นะครับ ไม่งั้นเราก็จะรันไม่ได้นะครับ โอเค ครับโน้ตบุ๊กอันนี้นะครับ ก็จะเป็นบล็อกโค้ดนะครับ เราก็ค่อยๆรันไปทีละทีละบล็อกนะครับ เราจะรันไปด้วยกันนะครับมีแบ่งเป็น section หลักๆ ก็คือ install dependency นะครับ ก็คือเราจะใช้ library อะไรเราก็ install ลงไปนะครับ มี set up model นะครับ มี run model นะครับ ว่าเราจะ run ทั้งใส่ทั้งภาพนะครับ แล้วก็ใส่ทั้งข้อความหรือว่าจะใส่ข้อความอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ทางคุณแซมเนี่ยเขาได้รันไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมารันด้วยกันอีกทีหนึ่งนะครับ เรา ลองดูเร็วๆก่อนนะครับว่า มีลักษณะ ตัวโค้ดมีมีประมาณไหนนะครับ อันแรกก็ install นะครับตัว library ที่เราจะใช้นะครับ เรากำหนด ค่าโทเค็นนะครับที่เรากำหนดเมื่อกี้นะครับ เรากำหนด ยู อาร์ แอล ที่เป็น ตัวภาพของ image ของ X-ray นะครับ อันนี้ก็คือตัว chest X-ray ตาม ยู อาร์ แอล เมื่อกี้นะครับ เราก็อัปโหลดนะครับตัว ยู อาร์ แอล โทษครับตัว image ที่อยู่ใน ยู อาร์ แอล นะครับ แล้วเราก็ถาม นะครับ พอเรากด run นะครับเขาก็จะไปดาวน์โหลดนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะ เล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรารีวิวตัวตัวตัว block code ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ display image นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับตัว block code ก็จะสามารถให้เรา เลือกโมเดลได้นะครับ ว่าจะเป็น four billion หรือ twenty billion นะครับ เราจะ quantize ไหมก็คือทำให้โมเดลมีขนาดเล็กลงนะครับ แล้วเราก็จะมาลองรันโมเดลนะครับ ตัวโค้ดเนี่ยเขาเขียนให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น run model โดยใช้ library pipeline นะครับ อันนี้คือเขา comment out นะครับ ก็คือมามี original code ซึ่งเขาจะไม่ใช้ ครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมารันที่เป็นตัว ข้อความ text only นะครับ นะครับ ตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่กดนะครับ ทีละอัน แต่ก่อนอื่นเราต้อง อ่า connect นะครับ ก็คือ เชื่อมนะครับตัว kernel เรานะครับ ให้มี compute power ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราก็จะ เชื่อมไปที่ ที โฟร์ จี พี ยู นะครับ คือถ้าเป็น ซี พี ยู นะครับ ซ้ายมือเนี่ยก็จะนานมากนะครับ ถึงแม้ โฟร์ billion เองก็จะใช้เวลาที่นานมากๆนะครับ tier ที่ยังฟรีนะครับ คือ ที โฟร์ นะครับ ถ้าเราจ่ายตังค์นะครับ เราก็สามารถใช้ เอ หนึ่งร้อย ได้ อันนี้ก็จะเร็วนะครับ แต่เพื่อเป็นการสาธิตแล้วก็เพื่อเป็นการประหยัดเงินด้วยนะครับ เราใช้ ที โฟร์ ก่อนนะครับ เราเซฟ เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็กด connect นะครับ ด้านบนขวามือ อันนี้ connect นะครับ connect แล้วนะครับ เรา ลองกดดูนะครับ เราก็จะเห็น resource นะครับว่าเราได้ allocate resource เนี่ยนะครับ เรา มีตัว disk เนี่ย ได้มา หนึ่งร้อยสิบ จิกนะครับ จี พี ยู สิบห้า กิกนะครับ แล้วก็ RAM นะครับ สิบสาม จิกนะครับ เราเปิด side by side ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองรันกันดูนะครับ คำสั่งแรกนะครับก็คือ pip install ก็คือ install library นะครับ ตัว Google Colab เนี่ยเขามี Python อยู่แล้วกับ standard library อยู่แล้วครับ เราก็มา install นะครับตัวนี้ก่อน ก็กดนะครับ ครับ อันนี้ก็จะไปดาวน์โหลดนะครับ เราก็จะสามารถสังเกตได้นะครับว่าเราก็จะเริ่มมีการใช้ System RAM นะครับ และดาวน์โหลดมาตัว disk นะครับ ก็จะ มีการใช้ พื้นที่ใน disk ขึ้นนะครับ คือถ้า ดาวน์โหลดทั้งหมดเสร็จนะครับ ตัว ตัวปุ่มวิ่งอันนี้นะครับ ก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมาย play นะครับ อันนี้เราก็ ลองเล่นแล้วก็รออย่างเดียวนะครับ ด้านขวามือนะครับ เราเห็น disk อันนี้ก็จะเริ่มวิ่งแล้วนะครับ ถ้าเราอ่านด้านบนเขาก็บอกว่าไอ้ free tier นี้นะครับ เราก็จะใช้ได้อีกประมาณ สามชั่วโมงสี่สิบ นาทีนะครับ โอเค ครับ เดี๋ยวเราตอนนี้เราก็รออย่างเดียวนะครับ ผมขอ fast forward ไปนะครับ นะครับ อันนี้เรารออย่างเดียวนะครับผม อ่านะครับ ถ้าเกิดคลิก ถูกแล้วนะครับ อ่าก็หมายความว่า เรารัน block code ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็มารันตัวต่อมานะครับ ตรงนี้เราก็สำหรับ block code อันนี้นะครับ เราก็จะสังเกตว่ามีการเรียกตัวแปรโทษครับเรียกตัวแปรนะครับโทเค็นนะครับที่เมื่อกี้เราใส่ นะครับ เข้ามาเก็บนะครับ เราก็รัน อันนี้ไม่น่านาน ต่อมาครับ ต่อมาก็คือเราจะใช้ library นะครับของ Pipeline นะครับ library ตัวนี้นะครับก็จะไปดาวน์โหลดโมเดลนะครับที่ ชื่อว่า Google MedGemma นะครับ โฟร์ บี ไอ ที นะครับ instruction ก็เป็นโมเดลที่เราดูเมื่อกี้ เรารู้ว่ามันประมาณ สิบ จิก นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะ run ตัวโมเดลนะครับ ขั้นตอนนี้น่าจะใช้เวลานะครับ เรากด run นะครับ อันนี้ก็ ตัว Google Colab นะครับ ก็จะไปดาวน์โหลดนะครับ ตัวโมเดลนะครับจาก Hugging Face นะครับ อันนี้ก็คือ ตัวโมเดลทั้งสองโมเดลของเรานะครับ ตัวอันนึงเนี่ยสี่จิก อีกอันสามจิก นะครับ ก็คือดาวน์โหลดเข้ามาอยู่ใน Google Cloud Platform ซึ่งเป็น Virtual Machine ที่เขาสร้างขึ้นนะครับ เราจะสังเกตนะครับว่าตอนนี้ตัว System RAM เราก็จะวิ่ง นะครับ ตัว Disk เราก็จะวิ่งเหมือนกันนะครับ ตัว Disk เราก็น่าจะถ้าดาวน์โหลดครบก็น่าจะไป end up ที่ประมาณ ห้าสิบสาม ถูกไหมครับ เพราะว่าตัวโมเดลเราก็ สิบ จิก ช่วงนี้ผมก็จะ ขออนุญาต fast forward นะครับ ครับ ถ้าเราดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า อาจจะใช้เวลา นะครับ ดาวน์โหลด ประมาณ สิบเจ็ด หรืออีก สิบเจ็ด นาทีนะครับ ผมก็จะขออนุญาต pause นะครับ ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวดาวน์โหลดเสร็จ แล้วเดี๋ยวเรามา record ต่อ ครับ ต่อกันเลยครับ อันนี้เราก็ดาวน์โหลดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ใช้เวลา สิบห้า นาทีเลยนะครับ เราจะสังเกตนะครับ ด้านขวามือเราจะสังเกตได้เลยนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยตัวแรมเราก็ ใช้น้อยลงนะครับ ตัวโมเดลเรา สิบ จิก ถูกไหมครับ ตัวโมเดลเราเห็นไหมครับ ก็เข้ามาอยู่ใน จี พี ยู เราเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ตัว ตัวโมเดลของ ที่เป็นตัวไฟล์นะครับ ก็เข้ามาอยู่ใน disk ใน Virtual Machine เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อกันเลยครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ตัวโค้ดเรานะครับ ก็จะให้ print นะครับ เราตัวโค้ดนะครับ ก็คือเรา ถามเราให้อ่าน X-ray ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ให้ print output ของ X-ray ตัวนั้นนะครับ ลบหนึ่งก็คือ object ล่าสุดนะครับ อันนี้เขาก็ print ออกมานะครับ นะครับว่า ว่าตัว X-ray นั้นที่เรา อัปโหลดขึ้นไปนะครับ คืออะไร อันนี้คือ X-ray ของเรานะครับ ครับ แล้วก็เรามาลองปริ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับหน้าหน้าจอตรงนี้เป็นหน้าจอครั้งที่แล้วนะครับ ก็ไม่ควรจะเหมือนกันนะครับ เพราะว่า แอล แอล เอ็ม เป็น non deterministic นะครับ เดี๋ยวลองลองดูนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะเหมือนกันนะครับปึ๊บอ่านะครับ ไม่แน่ใจว่ามีบางตัวตัวเนื้อหานะครับเหมือนกันแต่ว่าตัวบาง wording นะครับอาจจะไม่เหมือนนะครับ อันนี้เราก็สามารถไป investigate เพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างใช่ไหมครับที่เราใส่ฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับ แล้วเราก็ให้ตัว เอ ไอ หรือว่า MedGemma นะครับแปลผลออกมาครับครับ เดี๋ยวเราลองมารันอีกโค้ดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นให้เราเซตนะครับตัวให้เราเลือกโมเดลนะครับ แต่เนื่องจากเราไม่สามารถถ้าเป็น ที โฟร์ นะครับ เราไม่สามารถจะจะเล่นได้นะครับ เนื่องจากตัวโมเดลอย่างนี้ก็ ห้าสิบ จิกถูกไหมครับ มันก็เราต้องใช้ compute ตัว disk แล้วก็ตัว จี พี ยู แล้วก็ตัว compute power ที่สูงกว่านี้นะครับตัวนี้เราเล่นไม่ได้นะครับ เรายังคงเราต้องเล่น โฟร์ billion เหมือนเดิมนะครับ เราก็กดเล่นดูได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ลองรันดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ถามตัว describe นะครับเราลองดูได้นะครับ อันนี้ของเดิมเป็น describe this x-ray ใช่ไหมครับ เราก็เติมได้ in Thai เดี๋ยวเราลองดู page นะครับ เรากดครับ ติ้งปึ๊บ เสร็จปุ๊บเราก็ format conversation ปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับ เราก็รันลองรันดูนะครับครับ ในระหว่างที่เรารอนะครับ ผมก็อาจจะขออนุญาต pause วิดีโอเหมือนเดิมนะครับอ่ะอันนี้เสร็จแล้วนะครับ เราลองมาดูนะครับ เราก็ run output นะครับ ที่สำคัญคือพวกนี้เราจะต้องเปลี่ยนเป็นภาษาภาษาไทยถูกไหมครับ เพราะเมื่อกี้เราใส่ prompt นะครับ ครับ อันนี้เราก็ลองรันครับ อันนี้เราได้ผลมาแล้วนะครับ ก็ใช้เวลา ในการ รันนะครับ หรือว่าที่เราเรียกว่า infer นะครับ สิบห้า นาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นภาษาไทย นะครับ แต่ว่าผมไม่ใช่คุณหมอนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าอันนี้ถูกหรือไม่ถูกนะครับ อันนี้เราทดลองโมเดลดูนะครับ โอเคนะครับ เรามาต่อกันนะครับ เมื่อกี้เป็น ที่เราให้ ตัว ให้ทั้งภาพนะครับ แล้วก็ให้ทั้ง text นะครับ อันนี้เราจะให้ text อย่างเดียวนะครับ run inference on text only นะครับ ตัว prompt เราเขียนว่า ให้บอกวิธีการ ที่จะไม่ให้เป็นไข้หวัดนะครับ เราก็อันนี้เป็นของเดิมนะครับ เราก็ มาเพิ่มมาปรับนิดนึงนะครับเป็น เบาหวานแล้วกัน ไม่แน่ใจสะกดถูกหรือเปล่านะครับ แล้วก็เติมไปหน่อยว่า in Thai language ครับ อันนี้ก็มาเป็น prompt ของเรานะครับ in Thai language นะครับ เราก็รันได้ ใส่ prompt เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ใช้ Pipeline เอ พี ไอ นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ผมก็จะขอ fast forward ไปนะครับ โอเคนะครับ อ่ะอันนี้รันเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ set output นะครับ อ่าตัว output จะต้องอ่าไม่ใช่แบบนี้ อันนี้เป็นอ่าของเดิมที่เรารันเอาไว้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นอาอาการก็เป็น ไข้หวัดนะครับ เราเปลี่ยนแล้วนะครับ ว่าเป็น diabetes ครับ แล้วก็เป็นภาษาไทยครับ เราก็รัน นะครับ ตรงนี้ผมก็จะขอ pause วิดีโอเหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมา อัดตอนที่ เราได้ผลแล้วนะครับ คราวก่อนเราใช้ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ครับ เราได้ผลลัพธ์มาเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราใช้ สิบหก นาทีนะครับ อันนี้ก็เป็น ผลลัพธ์นะครับ ถ้า วิธีป้องกันเบาหวานเป็นภาษาไทยนะครับ ควบคุมน้ำหนักนะครับรับประทานอาหารให้เป็นประโยชน์ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับ ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เราลองมาดูอีก prompt หนึ่งนะครับ อันนี้เขาบอกว่าถ้าเราเจ็บคอนะครับ แล้วก็ตัวตัวร้อนนิดหน่อยนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ อันนี้เป็นข่าวเดิมเป็นของเดิมนะครับ ที่เรารันเอาไว้นะครับ เราก็เปลี่ยนได้นะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าเป็นการรันจากโมเดลจริงๆครับ เราก็ไม่ยากก็พิมพ์ว่ากินไทยโอเคแล้วเราก็รันครับครับเราได้ผลลัพธ์มาแล้วนะครับอันนี้ก็ตอบมานะครับ ว่าถ้าเราเจ็บคอและมีไข้ควรจะทำยังไงนะครับ โอเคครับ น่าสนใจมากๆนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ได้มาทดลองใช้นะครับ เรามา conceptualize ครั้งหนึ่งนะครับ เรามีตัวโมเดลนะครับอยู่ที่ Hugging Face นะครับ แล้วเราก็มี Compute Power นะครับอยู่ที่ Google Cloud Platform นะครับ โดยที่โดน wrap up โดยสิ่งที่เราเรียกว่า Google Colab นะครับ ก็คือเราสามารถเขียนโค้ดได้นะครับ พอเราเขียนโค้ดเข้าไปนะครับ โค้ดเราก็ไปดึงโมเดลนี้เข้ามาวางอยู่ใน วี เอ็ม นะครับ Virtual Machine ในส่วนของ จี ซี พี นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเราใส่คำถามนะครับ ตัวคำถามเรานะครับ ก็จะส่งเข้าไปในโมเดล แล้วเข้าไปประมวลผลนะครับ ผ่าน architecture ของเขาตัวแปรใด ๆ ต่างๆนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นเป็นเป็นคำตอบนะครับ ก็ดูน่ามหัศจรรย์เลยนะครับ อันนี้เป็น breakthrough innovation นะครับใน twenty-first century เลยนะครับครับและใน episode หน้านะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองเล่นลองเรียนเพิ่มเติมนะครับ ครับผม สวัสดีครับ โชคดีครับ